ต้มจืดฟักเขียวนะครับ ประกอบด้วยนะครับ เห็ดหอม ปลาหมึกแผ่นหั่นนะครับ กุ้งแห้ง ฟักเขียวครับ ฟักเขียว มี กระเทียม รากผักชี พริกไทยดำนะครับ แล้วก็จะมี ซี่โครงหมูอ่อนนะครับ โอเคครับ ลงมือทำกันเลยครับ ติดไฟนะครับ ใส่น้ำ ให้ท่วม หมูครับ หมูเราต้มแล้วนะครับ หมูคือซี่โครงหมูอ่อนนะครับ เคี่ยวไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ท่วมแล้วเคี่ยวไว้ครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวถึงปรุง นะครับ เดี๋ยวคอยตักตักฟองออกออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมีฟองขึ้นมา ตาล น้ำตาลกรวด เกลือ ซีอิ๊วขาวครับ ผักชี ต้นครึ่งช่ายครับ แช่ เบกกิ้งโซดาไว้ก่อนนะครับ สิบห้านาที เราจะใส่ เราจะใส่ดอกเกลือแทนนะครับ น้ำตาลน้ำตาลกรวดนะครับ ดอกเกลือนะ ปรุงกันเลยครับ สอง สาม ใส่น้ำตาลกรวดลงไปครับ ใส่เกลือครับ เกล็ดเกลือเลยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ใส่ใส่กุ้งแห้งครับ กุ้งแห้ง ใส่ปลาหมึกที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ปลาหมึกแผ่นนะครับ หั่นเป็น แผ่นๆเนี่ย เล็กๆ ใส่เห็ดหอมครับ ที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะ แล้วก็หั่นไว้ด้วย น้ำเดือดแล้วใส่ฟักเลยนะครับ เวลาสิบห้านาทีนะครับ รอฟักเดือดนะครับ โอเคครับ รอไปสิบห้านาที ฟักมันสุกยากนะครับ ประมาณ เก้านาทีนะครับเนี่ย แต่ฟักสุกแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาสิบนาทีพอเนี่ยดูครับ ถึงเลขห้าก็ เมื่อกี้ตั้งไว้สิบห้านาที ใส่ใส่ผักเลยครับ ใส่ผักเลยครับ ครึ่งช่าย ผักชีนะครับ อ่า แล้วก็พริกไทยนะครับ ตามพริกไทยแล้วก็ปิดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ตามด้วยพริกไทยนะครับ อ่า ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ จากครัวทำเยี่ยงนะครับ อย่าทำอย่างครับ ความแตกต่างไม่เกิดครับ วันนี้ต้มฟัก ใส่กุ้งแห้ง ใส่เห็ดหอมนะครับ แล้วก็ใส่ปลาหมึกแผ่นนะครับ ปรุงเอาตามรสชาติเราชอบเลยนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลกรวด แล้วก็ แค่นี้ครับ สองอย่างนะครับ แล้วก็มีเกลือด้วยนะครับ ปรุงรสเอานะครับ ตามชอบเลยครับ มีเกลือด้วย เกลือเม็ดเลยนะครับ ดอกเกลือนะครับ ดอกเกลือครับคือดอกเกลือนะครับเนี่ยเป็น เกล็ดๆนะครับ ไม่ใช่เกลือเม็ดนะ มันใหญ่กว่าเกลือเม็ด